รุ้งสวยงามมาก
น้ำตกสายรุ้ง ในการเดินทางไปน้ำตกทีลอซู จะต้องผ่านน้ำตกสายรุ้งก่อน ตื่นกันแต่เช้า
ตอนนี้ก็จะไปเดินออกกำลังกาย
มาเดินออกกำลังกาย
เช้า
ดูหมอก สัมผัสอากาศเย็น
ตอนนี้ก็เตรียมเรือยางกันแล้วทีมงาน
ทีมงานคำสิงโฮมสเตย์ก็กำลังเตรียมเรือยาง ที่จะนำพวกเรา ไป ยังน้ำตกทีลอซู ในการนั่งเรือยางก็จะต้องมีการใส่ชูชีพด้วย แต่ละลำก็จะมีชูชีพให้ ลำหนึ่งเราจะนั่งกัน5คน แล้วก็มีคนพาย 2 คนหัวกับท้าย
เตรียมเรือขึ้นรถ
ตอนนี้ทีมงานก็เตรียมเรือยางขนขึ้นรถ จากนั้นเราก็เดินทางมาจนถึง
ตอนนี้เราก็มาเตรียมลงเรือกัน
ตำแหน่งที่จะลงเรือยาง เรือยางก็เตรียมกันพร้อมแล้ว
บ๊ายบายเริ่มล่องแก่งแล้วนะ
ตอนนี้ก็เริ่มลงเรือยาง ร่องตามลำน้ำ
ข้างนู้นเป็นวิดีโอ
ไปเรื่อยๆ
วู้ไฮ
ชมความงาม
ไม่เคยไง
ของ
ครั้งนี้สุดเลยพี่กุ๊กไก่เคยมาไหม
หิน หน้าผา
ไม่เคยมาหมายความว่าตั้งแต่เที่ยวมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สุด
นะที่เราผ่านไป
อย่างนี้พี่แก้วกลัวตายมาพี่แก้วไม่ได้ โอ้โห ตก
น้ำตกอะไรนะ
ทีรอจอทีรอจอ
ทีละจอ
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 เล็ก สวยนะคะ ทีรอจอ
แล้วก็มาเจอน้ำตก
อ้าวครูก็หาทีรอจอ
ไหลลงมา
หายแต่ตัวเอง นี่ทีรอจอ ทีรอจอ
หน้าผาก็สวยงามมาก จากน้ำตกลงมา ค่อยไล่มาเจอหน้าผา
สวยงามฝั่งซ้ายนี่สวยงาม
สวยงามจริงๆ อุ้ยมีหินงอกหินย้อย
โอ้ยหน้าผาสวยจังเลยสวย
พาเที่ยว
Dr. Man พาเที่ยว Dr. Man on tour
สวยงาม
ในช่วงหน้าฝนลำน้ำนี้น้ำจะสูงกว่านี้
Dr. Man on tour เหรอ
ก้าวเท้าไปกับ
มาก สูงมากๆ
ได้
Dr. Man on tour
ก็ได้อยู่
ได้ อ๋อ อันนี้ก็รอดได้ เห็น
ด้านบน
สวยจังเลย
มาถึงน้ำตกสายรุ้งแล้วก็มีความตื่น้เต้น
นี่น้ำตกสายรุ้งเราจะเห็นแล ว
อยู่ ได้เห็นรุ้งปรากฏจริงๆม
โอ้เห็นเป็นสายรุ้งสวยงามมีาก
2ตัว ชัดเจนด้วยเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอดี
น้ำตกสายรุ้ง
เราจะต้องมาให้
อ้าว
ตรงกับเวลาที่แสงอาทิตย์ส่องมาที่น้ำตก
มีสายรุ้งสองชั้นเลย
แล้วจะเห็นเป็นรุ้งกินน้ำ
สวยงาม
เห็นเราไหมเนี่ย
เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำที่น้ำตก
ตอนนี้น้ำตกสายรุ้ง
แสงจะเกิดการหักเห เห็นเป็น แสงที่ตาเรามองเห็นได้7 สี
กด Subscribe ให้ด้วย
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดง
เห็นเป็นสายรุ้งสองตัวเลย
สำหรับรุ้งตัวล่างเราจะเห็นว่า สีนั้น ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงไล่ขึ้นไป ส่วนรุ้งตัวบนเราจะเห็นว่าไล่จากบนลงล่างเป็นม่วงคราม
เห็นน้ำตกสายรุ้งสวยงามมาก
เห็นไหม
น้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดง
แล้วกันนะ
สายเอง
ดูเห็นป้าไหม สวยมาก
เดินทางกันต่อไป
นี่ก็ลุ้งนะลุ้งน้อยๆแต่ลุ้งสวย
เมื่อชมน้ำตกสายรุ้งกันชื่นใจแล้วถ่ายรูปกันเป็นที่พอใจแล้ว
ก็จะใส่รุ้งเล็กน้อยตรงนี้
เราก็เดินทางกันต่อไป
กระทบกับแสงแดดนะ
ซึ่งที่เราจะไปถึงลำดับต่อไปก็คือ
นี่ไงเนี่ย ลุง
บ่อน้ำร้อน
ตรงนี้ก็มีสายรุ้งเกิดขึ้นเหมือนกัน
เออ
นี่สายรุ้ง
แล้วมันจะลุกตลอดไหมเนี่ย
เกิดการ
ไม่ถ้ามีแดดก็มี
สายรุ้งเกิดจากการหักเหของน้ำแสงอาทิตย์ผ่านน้ำแล้วจะเกิดการหักเหเป็นเจ็ดสี
แสดงว่าถ้าเช้าไปเย็นไปก็ไม่มีละ
เป็นแสงที่ในช่วงเรามองเห็นพอดี
เป็นจังหวะ ต้องมีแดด ถ้ามีแดดก็มีรุ้ง